วันนี้คอนเซปต์สำหรับทำอาหารหนึ่งที่ วันนี้ก็เลยจะทำผัดกะเพราทะเลราดข้าว ใช้กระทะที่เป็นสเตนเลสด้ามไม้ก็ได้ ใช้กระทะที่เป็นเทฟลอนของหัวมะลายนี่ก็ได้นะครับ หอม 10 กรัม พริกกับกระเทียมเนี่ยผมทำแค่ 10 กรัมอย่างละ 5 กรัม ตำหยาบๆ ใส่เข้าไปทีเดียวทั้งหมด เพราะว่าทั้งกุ้งหอยปลาหมึกเนี่ยสุกเร็วมากที่เกือบสุกละ ใส่น้ำตาลนิดนึง น้ำมันหอยแล้วก็น้ำปลา แล้วท่านผู้ชมปิดไฟเลย แล้วถึงจะใส่ใบกะเพราเข้าไป เพราะว่าถ้าผัดไปกับใบกะเพรา มันก็จะไม่หอมท่านผู้ชม ข้าวสวยร้อนๆเนี่ยคือ 200 กรัม โปรตีนทั้งหมด 150 กรัม ตอนนี้หัวมาลายมี private sale ครั้งที่ 48 ลดสุดๆ 50% ที่ Zebra Shop ทั่วประเทศ ลดถึงวันที่ 7 กันยายน แคปหน้าจอติดโลโก้งาน แคปแล้วมาซื้อหัวมาลายที่ช็อป ยอดต้อง 555 ขึ้นไป จะได้รับสิทธิ์จับฉลากของรางวัลนะครับ แล้วก็บอกเขาด้วยนะ ว่ามาจากช่องเชฟหมึกแดงด้วยนะครับ